ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ
ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน
เป็นเรื่องบังเอิญที่ดีที่สุดที่เกิดกับฉัน
สงสัยว่าโลกอยากให้เรารักกันเลยพาให้ฉันมาเจอเธอ
อันนี้คือข้าวแช่ครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้ก็คือน้ำอบนะครับ น้ำอบ เรารู้สึกได้ว่าแค่ดมก็ชื่นใจแล้วหอมแบบมันหอมแบบสดชื่นมากๆ คือขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเอาน้ำอบนะครับ เทใส่ข้าวที่เตรียมไว้นะครับ ซึ่งข้างในก็คือจะมีน้ำแข็งด้วยก็คือมันเทเข้าไปเพื่อให้แบบตัวข้าวแช่เนี่ยมันเย็น วิธีการกินนะครับเขาจะเอากลับนะครับ ใส่ปากก่อนคือกินกลับเข้าไปก่อนแต่ยังไม่กลืนนะครับ แล้วก็เป็นกะปิอันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกินกระชายตามเข้าไป แล้วก็เราจะตักข้าวแช่กินตามทีหลังสุด เราจะไม่เอาตัวกลับนะครับ ลงไปผสมในข้าวแช่นะครับ กินนี่ก่อนครับ ใส่ปากเข้าไป แล้วก็เนะ
เป็นไง
สดชื่น ข้าวแช่หาทานยากมันเป็นของทานเล่นในวัง
อาหารชาววัง
ค่อยๆเคี้ยว มันจะได้ความหอมของน้ำอบที่มันเป็นกลิ่นมะลิ
มันหอมอ่ะ
คือมันกินตอนหน้าร้อนแล้วมันจะสดชื่นแบบ พริก
อันนี้พริก เผ็ด
เผ็ด
โอ้โห อะไรไง
เผ็ด
เผ็ด
อันสุดท้ายครับก็คือ ของหวานนะครับ นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ เราก็จะกินข้าวเหนียวมะม่วงเราก็ตามด้วยข้าวแช่ไปนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ กินดิ กิน ดิ
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ มันควรจะกินแค่นี้อ่ะมันไม่ควรจะเวนี้ตามว่าแล้วทำไมรีบป้อนอย่างเดียวเมื่อกี้ มีแผนแน่นอน
ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ
ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน
เป็นเรื่องบังเอิญที่ดีที่สุดที่เกิดกับฉัน
สงสัยว่าโลกอยากให้